ถ้าไม่รู้จักเมืองเก่าเวสาลีมาก่อนก็ทำความรู้จักง่ายๆไปพร้อมกับการร่ายรำค่ะ เพราะเนื้อเพลงประกอบการแสดงนาฏยลีลา มีทั้งการบรรยายตำนานการสร้างเมืองไปจนถึงรายละเอียด อย่างลักษณะผังเมืองที่มีคูน้ำคันดิน เล่าประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยทวารวดี ละโวไปจนถึงกรุงศรีอยุธยาผ่านบทเพลง ทั้งท่ารำและเนื้อร้องแต่งขึ้นใหม่ ผลงานโรงเรียนไผ่สาลีวิทยา อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ หวังให้การซักซ้อมตลอดสองสัปดาห์ของนักเรียน เป็นโอกาสซึมซับเนื้อหาความเป็นมาของเมืองเก่าในบ้านเกิด
ก็ชอบอะค่ะ ชอบรักในการรำก็เลยมา ฝึกรำก่อนเลยค่ะอย่างแรก ดัดตัวจำเนื้อร้องหลายอย่างค่ะ ต้องเข้าใจก่อนแล้วก็มารำมาช่วยกันคิดท่ารำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่ามันเกิดขึ้นในสมัยไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝึกให้รุ่นน้องรุ่นต่อไปก็จะได้ขึ้นมาทำแทนเรา รุ่นเราก็จบ
วิหกร้องเจื้อยแจ้วว่าแจ้งแล้วเวสาลี อดีตทวารวดีแจ้งกระจ่างณกลางใจ
แม้เคยอาศัยในจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงสั้นๆ หากเห็นถึงความสำคัญของการฟื้นคืนความทรงจำในพื้นที่ ครั้งนี้กวีซีไรต์ศักดิ์สิริมีสมสืบ จึงตั้งใจใช้งานถนัดแต่งบทกลอน เล่าเรื่องเมืองเก่าสมัยทวารวดี ไปพร้อมกับการวาดภาพ เรียกความสนใจของเด็กๆด้วยงานศิลป์ นี่เป็นอีกหนึ่งความพยายามของศิลปินที่ร่วมมือกับชาวบ้านในแปดตำบล ในการสร้างพื้นที่ประวัติศาสตร์ในชุมชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้
คนที่มาอยู่บริเวณเนี้ย ก็ผ่านช่วงเวลามาหลายชั่วอายุคนนั่นแหละ แต่ว่าครั้งเนี้ย มันเหมือนกับ จะบอกว่า เมืองเวสาลีเนี่ย ได้ถึงเวลารุ่งเช้า ภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่าแจ้ง ก็หมายถึงว่า ร่องรอยอารยธรรมเก่าๆเนี่ย ได้ รุ่งอรุณขึ้นมาเพื่อจะผสมผสานกับ ก้าวใหม่ของคนในพื้นถิ่น
เมืองนี้เมื่อก่อนมันรกร้างนะครับไม่มีคนสนใจ ไม่มีใครดูแลเลยแม้ทั้งถนนหนทางเส้นการเดินทางการท่องเที่ยวหรือประชาชนตั้งแต่ หนองไผ่ไปถึง ถึงบ้านไร่ประชาสรรค์เนี่ยทางแย่มากเลย เราก็จะคิดว่าทำยังไงเมืองนี้เราจะพัฒนาให้คนมาเที่ยวให้คนรู้จัก และมามา มาเที่ยวเมืองแล้วก็ไปดูแหล่งเรียนรู้โบราณคดี
เด็กๆกว่า ห้าร้อย คนจากโรงเรียนในอำเภอไผ่สาลีเมื่อร่วมกิจกรรมครั้งนี้ไม่เพียงเป็นผู้รับถ่ายทอดความทรงจำในพื้นที่จากปราชญ์ในชุมชนและศิลปิน แต่ยังได้ร่วมสร้างผลงานที่สะท้อนถึงเรื่องเล่าและความผูกพันกับเมืองเวสาลี ผ่านงานศิลปะแขนงต่างๆ งานครั้งนี้จึงอาจเป็นจุดเริ่มเล็กๆ สู่แรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ เพื่อให้ความทรงจำของเมืองเก่าเวสาลียังอยู่คู่กับชุมชน สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ThaiPBS รายงาน